สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ยันต์ชาแนลวันนี้จะพาพี่น้องนะครับ มาเที่ยวคลองเวนิสนะครับคลองเวนิสตั้งอยู่ที่อิตาเลียนนะครับ เป็นคลองที่สวยมากนะครับ นี่ครับมีการคมนาคมทางเรือนะครับ เป็นคลองที่สวยงามมากครับ เวนิส น้ำใส มากเลยครับ แต่เวนิสทำไมแปลกๆอ้าวไม่ใช่เวนิสแล้วครับนี่มันกวานพะเยานะครับ สรุปว่า เที่ยวกวานพะเยา ม่วนใจ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เวนิส ที่กวานพะเยา